รถเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner ครับ ตัวรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ใครที่รออยู่บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก รถมือเดียวสำหรับตัวรุ่น สองจุดแปด V Sigma โฟร์ ครับ รถปี สองพันสิบแปด นะ สีขาวมุก เลขไมล์แค่แสนโลเท่านั้นเองนะครับ ดูภายในภายในเบาะสีครีมชามัวแบบนี้ เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ น่าใช้งานมากๆนะครับ อันนี้เราปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับจำเลขทะเบียนคันนี้ไว้เลย หกห้าสี่หก นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับตัวท็อปขับ สี่ คันนี้ ยังว่างยังไม่ติดจองนะ ใครที่เห็นคลิปนี้ใครสนใจรีบทักเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ ได้พวงมาลัย multifunction push start engine นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนโลกลมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้จอ touchscreen นะครับ เกียร์ โฟร์ ไฟฟ้า เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สนใจคันนี้รีบตัดสินใจ เบอร์ติดต่อผมขึ้นให้แล้วอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ